ครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับครูคมกฤษ สุขศรีเพ็งกันเหมือนเดิมนะครับในช่องของครูตั้ม Channel วันนี้เราก็จะมาเรียนในเรื่องของศิลปะการต่อสู้สำหรับชั้นมัธยมศึกษาปีที่5นะครับก็จะเป็นการเรียนการสอนออนไลน์ จากการปฏิบัติใน onsite ที่ผ่านมาวันนี้ก็จะมาเป็นการเรียนออนไลน์เอามาดูว่าในการเรียนออนไลน์ เกี่ยวกับศิลปะการต่อสู้เราจะมีวิธีการปฏิบัติฝึกทักษะกันอะไรบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้ครูมีวิดีโอตัวอย่าง ให้นักเรียนได้ดูกันว่าศิลปะการต่อสู้ ในการเรียนออนไลน์เราจะฝึกปฏิบัติกันอย่างไรนะครับเอามาดูวิดีโอตัวอย่าง จากในวิดีโอนะครับจะเป็นการออกหมัดพร้อมกับการเตะนะครับก็จะมีทั้งหมด8จังหวะนะครับ จากในตัวอย่างวิดีโอ มีหมัดตรงนะครับหมัดตรงก็คือหมัดข้าง ซ้ายขวาก็คือข้างที่ไม่ถนัดอยู่ด้านหน้านะครับทั้งมือและขา ยืนเท้านำเท้าตามข้างไหนไม่ถนัดอยู่หน้า หมัดตรงหมัดแรกก็คือหมัดตรงด้านหน้าหมัดเย็บ1ด้านขวา2นะครับหลังจากนั้นหมัดเสยหรือว่าหาเพื่อกัด3กับ4นะครับเอาข้างที่ไม่ถนัดก่อน หลังจากนั้น5กับ6ก็จะเป็นหมัดเวียงนะครับเวียงทางด้านข้าง5 6 7ก็จะเป็นยกขาขึ้นมาบัง แล้วก็วางแล้วก็8เป็นการเตะนะครับมาดูจากวิดีโอ
1 2 3 4 5 6 7 8
จากวิดีโอนะครับเดี๋ยวเรามาย้อนดูวิดีโออีกครั้งหนึ่ง หมัดหนึ่งนะครับหมัดหนึ่งก็จะเป็นหมัด เย็บนะครับหมัดตรงหน้า หมัดเย็บหนึ่งนะครับนับหนึ่งเหยียดแขนตรงไปด้านหน้า หลังนั้นดึงกลับไปกาด
1
แล้วก็ออกหมัดข้างที่หลังนะครับเป็นหมัดครั้งที่สองนะครับเป็นหมัดตรงหนึ่งกับสอง
2
ต่อไปสามคือหมัด อัปเปอร์คัตหรือว่าหมัดเสยจากล่างนะครับเสยจากด้านล่างขึ้นมา เอาข้างที่ไม่ถนัดก่อนนะครับสองก็สามอันนี้สาม
3
พอสี่ก็คือข้างที่ถนัดหมัดเสยมา คือจังหวะที่สี่
4
ต่อไปจังหวะที่ห้าเวียงแขนข้างที่ไม่ถนัดไปด้านข้างนะครับเป็นครึ่งวงกลมเวียงหมัดมาด้านหน้าเป็นหมัดเวียงห้ากับหก
ห้า หก
หลังจากนั้น ถอยหลังนะครับเอาเท้า ด้านหลังข้างที่ถนัดทิ้งน้ำหนักไปไว้ขาหลัง ยกขาด้านหน้าขึ้นปลายนิ้วเท้าชี้ลงล่างนะครับเป็นการบังนะครับบังพร้อมกับตั้งการ์ดด้านบน นี่จังหวะที่7นะครับ7หลังจากนั้นก็วางเท้าแล้วก็เตะ
เจ็ด
ขณะที่เตะใช้การเหวี่ยงนะครับเหวี่ยงจากสะโพกขาเตะไปด้านหน้าจากล่างขึ้นบนเหวี่ยงวงกว้างครับเตะตัดขึ้น
แบบนี้
8จังหวะนะครับ เอาดูอีกครั้งหนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แบบนี้
นั่นคือตัวอย่างจากในวิดีโอ นะครับ ทีนี้มาดูในใบงานนะครับศิลปะการต่อสู้ให้นักเรียนฝึกปฏิบัติทักษะจากวิดีโอตัวอย่างเมื่อกี้นะครับแล้วหัดคลิปวิดีโอส่งครู 1 ท่าทางในการยืนครูจะดูนะครับเท้านำเท้าตาม นับจังหวะให้ได้ยินเสียงชัดเจนนับ1ถึง8นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8มือตั้งการ์ดไม่ตกด้านหน้า การออกหมัด หรือว่าการเตะนะครับให้มีความแข็งแรง ถ่ายวิดีโอให้นักเรียนถ่ายจากด้านหน้านะครับที่เห็นชัดเจน นั่นคือการส่งงานแล้วก็ส่งงานมาให้ครูนะครับใน Google Form เดี๋ยวมาดูตัวอย่าง เมื่อกี้เป็นภาพสโลว์ต่อไปมาดูวิดีโอตัวอย่างถ้านักเรียนจะส่งนะครับขอให้เป็นจังหวะต่อเนื่องนะครับไม่หยุด นับต่อเนื่องเลยไม่หยุดนะครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
เดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือจังหวะต่อเนื่องไม่หยุดนะครับตั้งแต่1ถึง8เป็นเกณฑ์ในการให้คะแนนด้วยนะครับการจำความรู้ความจำความเข้าใจ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
จากวิดีโอก็จบไปแล้วนะครับใครที่ยังมีข้อสงสัยมีคำถามนะครับก็สามารถถามครูได้ตลอดเวลานะครับ สำหรับวิชาพละศึกษานักเรียนชั้นม.5 ศิลปะการต่อสู้วันนี้ก็นักเรียนทำใบงานแล้วก็ส่งวิดีโอมาให้ครูนะครับวันนี้ก็เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ